สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านไบเกอร์กันอีกแล้วนะครับผม หากใครเข้ามาแล้วยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะ วันนี้ผมจะมาพูดสาระเรื่องที่ว่า ทำไมถึงควรใส่ถุงมือเวลาขับมอเตอร์ไซค์นะครับผม ซึ่งบางทีเราก็จะเห็นกันว่าบางคนก็ใส่ถุงมือบางคนก็ไม่ใส่ถุงมืออะไรอย่างนี้นะครับแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเนาะ แต่ แรกๆอย่างตัวผมเองก่อนอย่างเงี้ย แรกๆผมก็ไม่ชินกับการใส่ถุงมือนะผมก็ชอบขับแบบไม่ใส่ด้วยความที่ว่าขับจากเกียร์ออโต้มาก่อนไม่ได้ขับไกลอะไรอย่างนี้นะครับขับแค่ละแวกบ้านใกล้ๆ แต่พอเริ่มมาจับ Bigbike เริ่มขับไกลขึ้นแล้วไม่ใส่ถุงมือ มันเริ่มมีอาการแบบโอ้โหมือด้านมือแดงเจ็บมือไปหมดเลยนะครับผมอันนี้คือสิ่งที่ผมเป็นนะ พอเวลาขับไกลหน่อยแล้วไม่ใส่ถุงมือและยิ่งเวลาเจอรถติดรถเยอะๆนะครับผม ยิ่งแบบโอ้โห ก็เลยเริ่มหามาใส่นะครับผมก็เริ่มจากถูกๆแล้วก็ซื้อแพงขึ้นแพงขึ้นเรื่อยๆนะ จนตอนนี้ส่วนตัวผมเองนะปัจจุบันผมมาหยุดอยู่ที่ตัว Alpine Star นะครับผม เป็นตัวข้อสั้นนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อคือรุ่น GTR นะครับผม ก่อนหน้านั้นที่ผมได้ลองมาก็มีลองโคมิเนะ ไทชิ อะไรพวกนี้นะจะไปทางแบรนด์ของญี่ปุ่นก่อนนะครับผมแต่หลังๆลองข้ามมาเล่นของทางยุโรปดูบ้างนะ ก็คือ Alpine Star นะครับที่ใส่อยู่ล่าสุด ส่วนตัวถามว่าชอบไหมชอบนะมันใส่แล้วมันไม่ร้อนนะครับมันเป็นรุ่นที่แบบก็ที่ชื่อรุ่นมันก็บอกครับ GTR มันเป็นรูระบายอากาศ แต่ก็มีกาดเรียบร้อยหมดนะครับผม ทีนี้มาเข้าสาระดีกว่านะว่าทำไมถึงควรใส่นะครับผม อย่างแรกเลย ใส่เพื่อป้องกันมือด้านนะ เพราะเวลามือเราบิดคันเร่งเอยจับฝั่งอีกฝั่ง คลัตช์เอยหรือเบรกหลังเอย ถ้าไม่ใส่ถุงมือเวลาเราบิดคันเร่งไปอะครับ เหมือนมือเราก็เสียดสีกับตัวปลอกแฮนด์ไปเนาะ เหมือนเราเอาผิวหนังเราสีไปเรื่อยๆครับ มันก็จะเกิดการด้านบางคนถึงขั้นพองเลยก็มีนะ ทำให้พองและทำให้ล้าไวด้วยเพราะมันจะเกิดอาการเจ็บบางคนเกิดการอักเสบอะไรพวกนี้นะครับผม เกิดการอักเสบที่มือที่ฝ่ามือที่นิ้วอะไรอย่างนี้นะ แล้วมันก็จะเกิดการเหนื่อยล้าอะไรพวกนี้นะครับ เรื่องต่อมา นอกจากการแบบด้านเอยอะไรเอยเรื่องถึงความปลอดภัย ความปลอดภัยในที่นี้มันแล้วแต่คุณภาพของถุงมือด้วยนะ คือที่ไม่ใส่อะถ้าไม่ใส่ถ้าสมมุติมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจริงๆมือเราก็จะไปกระแทกเวลาเกิดอุบัติเหตุแบบเต็มๆไม่มีอะไรป้องกันเลยนะครับผม แต่ถ้าสมมุติเราใส่ถุงมือผมจะพูดในกรณีที่ถุงมือที่ได้มาตรฐานนะ มันก็จะมีกาดตรง เขาเรียกว่าอะไรอะหลังมือ ตรงกำปั้นเราอะครับผมกระดูกหลังมือเนาะ บางรุ่นมีกาดที่ข้อนิ้ว มันกาดที่ตรงช่วงอุ้งมือตรงใกล้ๆฝ่ามืออะไรอย่างนี้นะครับผมตรงใกล้ๆข้อมือ อะไรอย่างนี้นะซึ่งมันก็จะมีกาดแล้วแต่จุดแล้วแต่รุ่นไปนะครับมันก็จะเสริมสร้างความปลอดภัยให้ก็คือ ถุงมือมันมีทั้ง2แบบนะมีข้อสั้นแล้วก็ข้อยาวนะครับผมถ้าอย่างที่ผมใส่เขาเรียกว่าข้อสั้นนะ ถ้าข้อยาวคือมันก็จะหุ้มลงมาประมาณเกือบครึ่งแขนนะครับผม อันนั้นก็จะปลอดภัยมากกว่านะที่เขาใช้กันในสนามแข่งอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งอันนั้นอ่ะมันถึงขั้นกันกระดูกข้อมือหักได้เลย แต่อย่างที่พวกผมใส่เงี้ยอย่างมากมันก็กันกระดูกนิ้ว ไม่ให้กระดูกนิ้วแตกหรืออาจจะหักได้แต่ไม่แตกอะไรอย่างนี้นะครับผม ข้อมือกันได้ไหมไม่ได้เพราะมันเป็นข้อสั้นนะครับมันหุ้มไม่ถึง แต่การหลังมือกันฝ่ามืออะไรพวกเนี้ยกันได้ครับ และก็ ลดอาการมือด้านลดอาการล้าเวลาขับไกลๆด้วยนะ อันนี้คือส่วนตัวนะครับผม ส่วนข้อสั้นหรือข้อยาว อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะแล้วแต่การแต่งตัวแล้วแต่สไตล์ของทุกคนเลย แต่ส่วนตัวผมชอบข้อสั้นนะครับมันสะดวกดี <laughs> ข้อยาวใส่ไม่ไหวอ่ะ <laughs> ผมไม่ได้สายสนามหรืออะไรขนาดนั้นนะครับก็เลยไม่ค่อยจะหาอะไรชุดที่มันสนามอะไรมากมายนะ ขนาดเสื้อกาดผมยังเป็นการ์ดออนเลย <laughs> ไม่ได้ใส่การ์ดแข็งนะครับ แต่ทีนี้เรื่องถุงมือเนี่ย แต่บางคนพอเริ่มมาใส่แรกๆก็จะไม่ชินเนาะไม่ชินถึงขั้นแบบถอดออกเลยก็ได้โอ๊ยมันอึดอัดมือจับคันเร่งไม่ถนัดจับเบรกไม่ถนัดอะไรพวกนี้นะครับผม แต่ผมอยากจะแนะนำว่า ลองให้ชินดีกว่าลองให้ชินแล้วคุณจะไม่อยากไม่ใส่ถุงมือขับเลย เพราะมันจะได้ความปลอดภัยมากกว่าด้วยถนอมผิวแล้วมากกว่าด้วย ทุกอย่างมันจะปลอดภัยมากกว่าซอฟต์มากกว่าอะไรมากกว่านะครับ อันนี้คือแนะนำนะ หากใครยังไม่เคยใส่หรือว่าใส่แล้วไม่ถนัดจริงๆลองหายี่ห้อหารูปแบบหารุ่นที่มันตอบโจทย์กับเราเองนะครับ เพื่อให้มันปลอดภัยต่อตัวเราเองนะอันไหนที่มันใส่แล้วมันเซฟเราได้อะใส่เถอะ <laughs> อย่างน้อยเกิดอะไรขึ้นมา มันก็จะไม่ เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ใช่ว่าไม่เจ็บ แต่มันก็จะไม่หนักเท่าที่ไม่ใส่ อะไรอย่างนี้นะครับผม ใช้คำนี้ละกันนะ ทีนี้ อยากให้ลองก่อน ส่วนยี่ห้ออะไรนี้ลองเลยแล้วแต่ชอบนะครับ มันมีหลายหลากหลายราคานะ แล้วแต่แบรนด์ แล้วแต่ยี่ห้อที่เราชอบนะครับ มีตั้งแต่หลักร้อยยันหลักพันไปยันหลักหมื่นก็มีนะ อย่างพวก Dainese อะไรพวกนี้มันก็จะอยู่ top บนๆหน่อยนะครับ Dainese Alpine Star อะไรพวกนี้นะ แล้วก็โคมิเนะ ไทชิ อะไรพวกนี้นะครับ แบรนด์ที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะ หรือว่าแบรนด์ของประเทศเราเองก็ Motowolf อะไรพวกนี้นะครับ ที่เป็นที่นิยมกันนะ หากชื่นชอบกันก็ลองหามาใส่กันดูนะ ชอบทรงไหนลายไหนสีอะไร ลองดู แต่ถ้าส่วนตัวผมอยากให้ลองใส่กันลองขับดูให้ชินนะ และจะได้ปลอดภัยนะครับผม ปลอดภัยต่อการใช้งานอย่างน้อยใส่กันแดดก็ได้ เอามือจะได้ไม่ดำนะ เอาง่ายๆเลย อะไรประมาณนี้นะ อย่างน้อยก็ถนอมผิวมือหน่อย มือจะได้ไม่สากไม่ด้านนะครับ ก็จะได้สบายสบายหน่อยนะ วันนี้เกี่ยวกับถุงมือผมก็คงคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม หรือว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง บางคนบอกผมหน่อยว่าชอบใส่ถุงมือหรือไม่ใส่ถุงมือเพราะอะไร ไม่ใส่เพราะมันด้าน มันนู่นมันนั่นมันนี่อะไรอย่างนี้นะครับผม หรือว่าที่ใส่ใส่เพราะมันสบายขึ้นหรืออะไรยังไง แลกเปลี่ยนความคิดเห็นความรู้กันได้เลยนะ แล้วผมฝากช่องฝากร้านของผมเอาไว้ด้วยนะครับผม ใครสนใจ service Bigbike อะไรยังไง ทักมาจองคิวสอบถามราคานัดมาได้นะ และใครที่เข้ามาแล้วยังไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามยังไงก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผม วันนี้เดี๋ยวผมฝากไว้คร่าวๆประมาณนี้นะ ยังไงไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and On and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.